สวัสดีนักเรียนที่เข้าร่วมการสอบมว Pretest ประจำปี 2565 ทุกคนค่ะ ตามที่โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา ได้กำหนดให้มีการสอบมว Pretest เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 5 และ 6 ปีการศึกษา 2564 นั้น ได้ทดสอบความรู้ทางวิชาการ ได้เตรียมความพร้อมศักยภาพของตนเอง ในการสอบเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งมีขั้นตอนในการสอบดังต่อไปนี้ นักเรียนสามารถเข้าสอบผ่านคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ โน้ตบุ๊ก หรืออุปกรณ์สมาร์ทโฟนต่างๆ โดยเข้าผ่าน www.google.com ในการล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วยอีเมล address ตามประกาศที่ทางโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาจัดสร้างให้นั้น อีเมลเป็นเลขประจำตัวสอบ 7 หลัก @mvsk.ac.th รหัสผ่านเป็นเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก เมื่อทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบได้แล้ว ให้นักเรียนไปที่จุด 9 จุดมุมบนทางขวามือ ไปที่ Classroom เลือกบทบาทฉันเป็นนักเรียน จากนั้นจะปรากฏชั้นเรียนที่ใช้ในการทดสอบความรู้มว Pretest ให้นักเรียนกดเข้าร่วมชั้นเรียน เมื่อถึงขั้นตอนนี้แปลว่านักเรียนได้ดำเนินการเข้าสู่ชั้นเรียนสำเร็จ เมื่อถึงวันเวลาตามกำหนดในตารางสอบ ข้อสอบจะปรากฏใน Google Classroom ให้นักเรียนกดลิงก์เพื่อดำเนินการสอบ และทำการกรอกข้อมูลพื้นฐานให้ถูกต้อง ซึ่งประกอบด้วย ชื่อสกุลนักเรียน ระดับชั้น เลขประจำตัวสอบ ชื่อโรงเรียน จังหวัด เบอร์โทรศัพท์ และข้อตกลง กดยอมรับและกดถัดไป ลงมือทำข้อสอบ นักเรียนมีเวลาในการทำข้อสอบแต่ละรายวิชา 60 นาที เมื่อนักเรียนทำข้อสอบเสร็จแล้ว ให้ตรวจสอบความถูกต้อง แล้วกดส่ง รอข้อสอบในรายวิชาถัดไป ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา จะมีการให้นักเรียนทดลองเข้าร่วมการทดสอบระบบการสอบมว Pretest เสมือนจริง ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ เป็นการทดสอบจริง นักเรียนจะต้องเข้าสอบและส่งคำตอบแต่ละรายวิชาตามตารางสอบที่กำหนดให้นี้ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดเกียรติบัตรผ่านหน้าเว็บไซต์โรงเรียนได้ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 หากมีข้อสงสัยประการใด สามารถเข้ากลุ่มไลน์เพื่อใช้เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสาร โดยสแกนผ่าน QR Code ที่ปรากฏนี้ ขอบคุณค่ะ